สวัสดีครับคลิปนี้พาท่านผู้ชม มาย้ายเครื่องเจาะบาดาลนะครับผม ไปจังหวัดศรีสะเกษ นะศรีสะเกษ ศรีสะเกษชายแดนศรีสะเกษอุบลนะครับ อำเภอ เดช อะไรนะไออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้อำเภอ เกือบเกือบถึงเดชอุดมอ่ะ แต่ว่าติดศรีสะเกษติดศรีสะเกษ อ่ายกเลย ยกกันเลยยกกันเลย สามตันนะครับเครื่องนี้ สามตัน เอาสิวันเขาเอาทางเนี่ยขึ้นทางหลังทางเนี่ยหมุนไปทางหน้ารถสไลด์เอาปลายมันออกปะ
ไม่ออกไปนี่หาตีนสร้างโอ้ ทับไปได้
เอาขอนไม้ห้องคือเก่าไหม
เหี้ย
เออขอนไม้เอาไปน้ำไหม คือไอหัวพญานาคตรงเนี้ยมันต้องมันสิฟิตหัวรถบ่ บัดนี้น้ำหนักที่เทียมยุทไทยเกินไปเรียกกันทั้งหมดเฮาเอาไปข้างหน้า
ต้องเอานั่นห้องเหรอ
แมนแมนเอาขอนเก่าไปปีเหมือนขอนเก่าใส่ทาเก่าเลย ใส่ทาเก่าที่มันตั้งอยู่น่ะ เอาสมรักเจ้าของมันเด้สมรัก เจ้าของมันเด้
มันไปแล้วเด้
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวมาโทษให้เอา
เอาไปมือไม่ได้เจ้าของ
มันไปไปเมื่อคืนนี่ไปนะ
ตอนนี้ไปว่าปุ่นจะ
มันไปไม่เกี่ยงคุณก็ได้ไปนะ
เด็กหน่อยมาท่านอาบน้ำเจ้าคนอยู่
อาบน้ำเราค่อยไปก็ได้ อาบน้ำเราค่อยไปหาคนมา
ยกขึ้นเลยสมรัก ถ้ามันหมุนได้หมุนเลยนะหมุนหมุนเอาทางพุ่นเขาทางหน้าข้างใน เอาทางด่าเขาทางใน
คือมันมีหัวรถมัน
เพราะว่าขันเอานี่ถือหัวเก่งนี่เนี่ยอันนี้ตั้งด่าเกินไปบ่ได้เด้ น้ำหนักต้องไปอยู่ทางหน้า
ลุกไปทางไหนวะ ลุกไปทางไหนวะ
หมุนหมุนลองหมุนบ้างเอายกกันอีกสมรักยกกันอีกเออ หมุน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 
ย่างว่าพี่เพียง
เออหมุนหมุนหมุนสลับสลับทาง
ระวังเด้ออามรถเด้อระวังเด้อ
บ่บ่ไปวะ
ไปปะ
ว่านว่านเขาเอาลงก่อนแล้วหมุนสลิงหมุนสลิงหลายๆรอบ
โอ้ยมันเห็นหมุนนั่นแหละ
เออขึ้นมันก็ต้องหมุนนั่นแหละถึงแล้ว
ว่าแน่น่ะ
ประมาณนี้ผม
เออ
มันอยู่พลาดบ่
บ่ฟาด ยืดมือออกไปอีกตั้งรถไหมตั้งรถไหมเออตั้งรถไหมเอาวางลงก่อน ตั้งรถไหม ย้ำเอาใส่หมุนหมุนหมุนสลิง เอ้ยเอ้ยอันนี้ไปไว้ไปเอาไม้ไปไว้ไปเออ เพราะว่าไอ้แผ่นนั้นมันสิมากดอยู่นี่เอาไปไว้ไปมาเลยละ ไปไปมาเลย ไปทางไปเออ ไว้เอาตั้งไปแบบเก่าที่มันเอาลงมาไหมล่ะ
ใช่ไหม ที่คุณได้ไหมเนี่ย คุณได้เลยเนี่ย
เอออะไรยืดไป ยืดไปสุดๆละ เออสุดอีกนั่นละ วันหมุนสลิงมาเนี่ย ว่าแม่ลาเฮ็ดท่านี่ เออเอาขวานใส่ท่าเก่าตอนที่มันอยู่ขี้ดินน่ะเอานี่ออกนี่เอานี่ออก เออเอาอันนั้นไปพุ่น เอานั่นทิมเลยน้อยๆมึงเอามาอย่างเอาทิมเอาเร็ว ทิมไป เอานี่ไปไว้ทางพุ่นแบบเดียวกันเนี่ยไว้แบบเดียวกัน อันนี้ไหมอันนี้ไหมล่ะอันนี้ไม่ไหมล่ะน้อยอันน้อยเอาทิมเอาเอาทิม เอาเอาอันนี้ขึ้นทั้งไม่ดิแบบเก่ามัน
ครับครับ
เออเอานั่นลงมาแดง ลงเออยกไม้ขึ้นมาเนี่ย ยกไปไม้ขึ้นเดี๋ยวให้ไหวมากันไหวยกหัวมาไหวยกหัวมา เออมาทางนี้ไปเนี่ย เอายกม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 า ยกมาทางพี่ ยกขึ้นยกยกขึ้นนะ
ไม่บอกเก่งหรอก
บอกมันมีกับมาล้อ
เรียนสิไม่
มีกับมาล้อหัดอยู่แหมกับมาล้อดึงลงแหม
ว่าจะเรียนไปไม่ฮัดดิ
บ่หาคานมันก็อยู่ซื้อนี่พอดีเนี่ยเบิ่งคานมันที่ล่ะ
เอาขวาง
โตก็ต้องเอาคานมันไว้ซื้อไม่พอดีตัวละเออ
ฉลาดด้วยเว้ยมันทำเป็นตัวอะไร
ขวางไปว่าเร็วลูกเอาเร็วเลยขวาง
บ่ได้ <laughs> ตั้งของบ่ได้ต้องไล่นี่อย่างเดียว
เกิด ด่างมันร้อยเนี่ย ยกเนี่ยด่างมันร้อยเห็นป่ะเนี่ย
ยกขึ้นเองยกขึ้นเองสำลักอย่าไปยันยกขึ้น มันบ่วิดดินเท่านั้นมันเริ่มบ่หมุน นั่นละ พอไปเลย
มันจะว่าไง มันจะว่ามันตกใจ
ไอ้ถอยมา
ตกใจกันล่ะ ไอ้ลมๆเร่งค่อยๆจะไปตักอีกเรื่องมึงมามึงมาเนี่ย
วัน วันเขาเขาสักหางลงจังหน่อยปะ สักหางลงจังหน่อยจะบ่ได้ยกสูง เออหักหางลงจังหน่อยหักหางลงมา กดหางลงมา มันยกสูงหลายมันกระยานมันพลิก แมนแมนเอาลงก่อนจะค่อยถอยละ ถ้าป่านนั้นเดี๋ยวรถเข็นไอ้มันยกกว่านี้ไหมรถเข็นรถเข็นตันกว่านึงเนาะ ปีนลงน้ำกันนั่นแหละ
ผมก็ถามรถต่อ
พอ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 นั่นละไปถอยมาเรากำลังยกขึ้น ทำนี่ก็ยังดี ไปถอย ถอยถอยหักซ้าย อ้วนประคองไว้น้ำเนอะมันหมุนเนี่ย ยกขึ้นเลยยกขึ้นอย่างเดียวยกขึ้นอย่างเดียว ไม่ต้องเห็นหยังยกขึ้นยกขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลง
เอาสิยับสลิงยับสลิงมาถ่ายอีกเดี๋ยวยับสลิงมาถ่ายอีก เออมันบ่มันบ่เกิงหนามันขึ้นสูงหมดยับมาถ่ายอีกอ้วนประมาณเครื่องคืบ เออ โอเคโอเคพอพอพอหลายหมดเนี่ย เอาละ เอาละ ยกขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป เอาละขึ้นไปสูงสูง ถอยถอยถอย หักซ้ายหักซ้าย วันดึงไปอีกวัน ขึ้นเลยขึ้นไปยังยัง อ่า ยกขึ้นอีกสำลักยกขึ้นอีก เออถอยถอย ตรงตรงมาเนี่ยตรง มดแดงมดแดงระวังระวังเออดึงไปแล้วมดแดงบอกห้องไปไว้ พอพอเดี๋ยวสำลักยกขึ้นนกสำลักยกขึ้นสำลักยกขึ้น สำลักยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นสำลักขึ้นเอกขึ้นเอก ขึ้นเอกขึ้นเอกสำลักขึ้นเอก
แถว แถวมันสิรถ
เอาไม้ออกก่อนเอาไม้ออกก่อน ยางยางสำลักยาง ยางมายางถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยหลังมา ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น มดแดงออกก่อนมดแดงออกเลย อ่ายกขึ้นยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีกยกขึ้นสุดเลยยกขึ้นอีก เออยางถอยหลังมาเนี่ย สำลักถอยหลัง มือมันลงเองต้นไหม ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกสำลักขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก เออถอยหลังมาเนี่ยยางถอยหลังยกขึ้นน้ำถอยหลังน้ำเออยกขึ้นน้ำ ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก เอออย่าเห็นแห้งอย่าเห็นแห้งเบาๆเบาๆยกขึ้นอีกถอยหลังให้มันวิดไหม ยกขึ้นไปยกขึ้นไปถอยหลังมาถอยหลังมาวันนี้วิดไหมแล้วถอยหลังมา ว่านอนเลี้ยงเลี้ยงออกว่าน ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังเลยเขาจังสวิงสวิงเอาก็ได้เดี๋ยวหลังสมหลักสวิงเอาสวิงเอา สวิงสวิง ยกขึ้นน้ำยกขึ้นน้ำยกขึ้นน้ำเออ อันละนั่นละนั่นละ โอ้อันตรายนะเนี่ย เอาเลี้ยงเลี้ยงออก ระวังด้วยวันไอ้มดแดงยังมึงบายยังมึงบายละออกก็ละอันตราย
เอาวางวาง วางวาง
เดี๋ยวเขาจะไปหิวหนาว
พอมอไม่พอห้องอะไรพอมาด่ามันถีบลงแล้ว
อ๋อ เอาเอาไม้เงาๆห้องจากอันเนี้ยกันอันไม่ สำลักเดี๋ยวเดี๋ยวสำลักยกขึ้นก่อน มดแดงเอาไม้นี่เสียบคนนี้ เอาไม้เงาๆแผ่นเดียวเลยท่อนเดียวเลย ยกขึ้นยกขึ้นให้มันเพียบเออ เอา เอาละเอายกขึ้นยกขึ้น โยกออกไปเลยตรงๆยกขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ไว้ครับเอาไว้ โยกโยกขึ้นมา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 ทั้งทึ่ง เออโอเค ลงมาดิ ทางกลางวันมาทางซ้ายอีก เอาลง เออ ลงมาแล้ว นั่นละ ทางนั้นรับเต็มปะ รับเต็มไหมปะ หรือว่ามินมินปะ
แต่ว่าเฮาเมียตู้ก็ว่างใส่ขั้นขั้นไปอยู่
เต้เออเอายกขึ้นไหม ยกหนายกหนาตู้สลิงไปยกหนาหัวแดงขึ้นไปตู้สลิงแล้วหลาแล้ว ยกขึ้นไป คือบ่โดดขึ้นไปมึงขึ้นทางนี้คือบ่ขึ้นทางนี้ เขาต้องขึ้นแล้วเขาเห็นแล้ว เออ อ่ายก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  เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย สำลักเดินหน้าไปหน่อยออกออกมดแดงออก เดินหน้าไปเดินหน้าไป จะบงยกจะบงยกเดินหน้าก่อน จะบงยกเดินหน้ากัน เออเอายกขึ้นมาดิ ยกขึ้นตรงตรง มดแดงไหมอันนี้แล้วล่ะยับขอน ขึ้นไปยกขึ้นไปยกขึ้นไป ยกขึ้นไปยกขึ้นไปยกขึ้นไป ยกขึ้นไป เออยกขึ้นไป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 อีกยกขึ้นไปอีกยกขึ้นไปอีกยกขึ้นอีกเออ อ่า เอาลงเลยวะ เอเจ เจโอ้บพอดีเลย ฮะ ไอไอว่ามันพอดีได้ละพอดีแล้วพอดีแล้วแม่นพอดีแล้ว วางเลยวางเลย วางเลยพอดีแล้ว ต้องดูช่วยกันนะปกติ ถ้าไม่บอกก็ไม่ได้อีก วันคันเขาไอเอาไอ้ปล่อยน้ำมันออกได้ปะปล่อยน้ำมันให้หลีกออกให้มันลง
มันจำเหรอว่างั้น
บ่จำเนี่ยพี่จำคือทางนี่ เอ
อ่ามันร้อยตัวอาจารย์มันร้อยพอกัน
แกยังว่าไอ้ยังว่าเอาไอ้เอากุญแจปล่อยน้ำมันให้เราเลีกออก ปล่อยน้ำมันให้เราเลีกออกให้มันลง มีบ่มีมีกุญแจบ่สำหรับ เบอร์ไหนอ่ะ เบอร์เบอร์
เอาไปห้องเอา
ฮะ
ไปห้องเอาเลยวะ
เอาไม้ห้องเอาน่ะเอาสลิงเอาไม้ห้องเอา
เพราะว่าถ้าให้เร็วมัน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 หลายสายเลย
บ่เอาสิอะไรคือเราก็มาล้อถึงกดลงเลย
แม่นบ่เอาสไลด์ขึ้น
จานเอาอะไรกัน
เอาสไลด์ขึ้นกัน ต้องออกความคิดเห็นช่วยๆกัน
เสียเบียร์ข่อยได้นี่ รถอะไรไม่ได้มายกนี่นี่
เออ
ไม่เกี่ยวกัน
บ่ได้
เสียเบียร์ต้องเสียเบียร์
รถอะไรมันไม่หนาที่ยกนี่
เด้อของเราเนี่ย
เบิ่งอันนี้แล้วล่ะเด้อ มาเลยมาเลยบีบมาเลย บีบมาเลย มาเลยมาเลยเดี๋ยวเขาโยเขาโย พอดีพอดีเลยน้ำหนัก เครื่องกลางพอดี
นักว่าดีเนาะ
พอดีพอดี
เดี๋ยวเราถามหาใต้พ่วงครับถามหาว่าผมจะออกท่าไหนนี่เลย
แบน
ถอยหลังบอก
แบน บ่ยืมหน้าบ้านเขาเจ้าเดี๋ยวบ่สมรัก ยืมหน้าบ้านเขาเจ้าเดินหน้าเขาไปพุ่นแล้วก็ถอยอีกทีเดี๋ยวบ่ บอกบอกเขาเจ้าเปิดให้อ่ะ เออขอเขาเจ้าเปิดจังหน่อยเหยียบหน้าเขาแล้วถอยออกเลย
ว่าหาแล้วปืนพุ่งก็ได้ เพียงมาทางนี้ออกได้อยู่แต่สิบร้อยยังไงล่ะ
เออเออเอา
สิบร้อยเอาเพียงมานี่
ไอ้บ่ยัน ว่าแต่ทหารมันบีบทั้งเทิงบีบอยู่หรอก ฮะ <laughs> ครั้งแรกเลยที่เคย ขนย้ายไอ้ตัวนี้ บ่ยกให้จังน้อยสิเอาไว้ยกขึ้นจังน้อยบ่ล่ะ เอาไปข้อ ไอ้สำลักเดี๋ยวมึงดับเอาไปข้อมันยกเส้ไหมซะละ เอาเอาไม้ห้องซะหัดเดียวมันจบไปเลย เอาไม้ห้องข้างที่มันบ่ทอกันน่ะ เออ เอาสลิงใส่ข้างเดียวยกขึ้นข้างเดียวเนี่ย เอามาเออเดี๋ยวมือไปโค้มา
บ่บ่อันนี้แกว่าครับ อันนี้ลงนี่น้อยเดียวนี่
เออ
เรื่องเราเป็นการนี่ก็บอกว่าครับ
ฮะ เอาเนี่ยอ้วนเนาะ
เนี่ยแต่มันไหวเนี่ยไหวได้
เออเอาเนี่ยว่าได้ร้อยดอกเอา บ่มีการว่าร้อยดอก
เบอร์ไหนเบอร์ยี่สิบว่า
สิบเท่าใดก็เอารถปล่อยตัวใดว่าแต่มันออกก็เอาตัวนั้น
แกเลื่อนอย่างนี้วะ
เดี๋ยวแกเลื่อนมาไหมมีบ่กำลัง
จะมีนะจะมีนะเบียร์เขาก็อยู่ให้กิน
มาแดงมาเอานี่เขาไว้แน่นั่นนี่นี่ เอา เอานี่เขาไว้ในกล่องเครื่องมือ เอาไว้หลังรถไอ้ก็ได้ไม่ต้องเอาไป
ไปล้างตัวนะ
ไม่ต้องเอาไป
มีอยู่เบียร์เยอะนะ มีเบียร์อยู่เครื่องขวดอยู่
เอาไว้หน้ารถฟังเกียมนั่ง
อยู่เครื่องขวด
ฟังเอื่อยฟังนั่ง ปล่อยตัวใดก็ได้ว่าตั้งแต่มันไอ้ลง วันนี้เขาก็เอาไอ้ อันนี้ดึงไว้น้ำเนี่ย
ที่เก้านี่ไอ้ใช่
อ้อยเอ้ย อ้อยอย่าลืมเอานี่ดึงไว้น้ำนั่นแหละ
ไอ้คันไป
นี่นี่
ไปนี่ดีกว่า
สลิง
ไอ้เป็นเด็ก
สลิงดึงไว้น้ำ
ผมควัน
เอาเปิดตัวทั้งที่บดีแต่ละ
ไปกินไปทั้งไหน
ได้ออกละลงบ่ บ่แม่นมี safety อีกซะอยู่ก้นกระบอก มันแม่นโยก control อยู่ทางพุ่นมันก็ลงติ โอ้ยโยก control มึงดู
หันซ้ายเลยก่อน
<laughs>
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นเนี่ย
ถ้าเป็นใจใจใจ
แม่งมี safety อีหลีวะ มี safety
ต้องขอท่อน
แม่นแต่ปลด control
ถ้าไปได้ไม่เยอะ
แม่นแม่นมันมี safety บ่ได้เอาแนวห้องรถละยกเอา บ่ขึ้นดอก เอาเอาไอ้แมคโครดึงขางเดียวนะ ดึงขาเดียวก็ขึ้นแล้ว ไม่สี่เหลี่ยมดีๆก็นั่นได้บ่มีบ่ หาเบิ่ง ตอนนี้ทีมงานก็กำลังขมุกขมัวอยู่กับการรัดก่อนครับรัดโซ่ก่อน ลาก็เป็นตะลุดแต่เอาตะขวางงวมลงไปยัง หลุดปะ เดี๋ยวจะมาแดงยังมึงดึงตึง มองเกาะมันบ่มันคง ได้บ่เกาะตรงนี้นะ
ไอ้พวกกล้องน่ะรถกล้องนั่น
ขึ้นไปขึ้นไปให้อ้วนบอก
กล้องตัวมันน่ะเนี่ย กล้องตัวมัน อยากว่าคำกล้องตัวมันบ่ ห้องลงข้างล่างแหม ห้องลงข้างล่างเห็นว่าห้องเหมือนเมืองเมือง
ดึงต้องดึงเฉียงขึ้นมาสิเพราะมันดึงไปหนาหลายแล้ว นี่เวลาเออถึงแล้วนะเที่ยวใส่ถึงแล้ว ใช่นี่ใช่นี่ใช่นี่ดึงไกลไหลมันเวียง ใกล้ๆเนี่ย เขาเขาเขาหลอดรางเลยวะ หลอดรางเขาว่าเราตะขอขึ้นเทิงเลยวะเอาล่องมาไหม เออนั่นละ ได้ปะ เออ มันที่มันก็กัน ผู้ใดใจค่าน้ำมันนี่สมรัก เพิ่นบ่โอนมาให้ค่าน้ำมันก่อนดิ นั่นละ
ว่าไปนั่งเพิ่น
อ๋อ อ๋อ
ไปฮอด
มา
ไม่ได้ไปแล้วบางทีหรอก
ว่ามันต้องจ่ายค่าน้ำมันก่อนดิ
นี่เราต้องบอกเพิ่นแล้ว
โทษ บ่จ่ายค่าน้ำมันสิไปได้เดี๋ยวเนาะรถบ่มีน้ำมันแหม ต้องจ่ายค่าน้ำมันก่อนตัว <laughs> รถสไลด์ไหมค่าวัดจำไหมบอกเพิ่นโอเคครับ